ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
ไทยสมายล์บัสเดินหน้าเปิดรถเมล์ไฟฟ้าอีก2สาย สาย 17 และสาย 82 เดินทางจากฝั่งธนเชื่อมต่อระบบล้อรางเรือจัดโปรบัตรคนจนจ่าย 10 บาท ตั๋ววัน 40 บาท จนถึงสิ้นปีครับ ที่ไทยสมายล์บัส ศูนย์พระประแดงกรุงเทพมหานครนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีทดลองเปิดให้บริการรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าสาย 17 หรือ 4-3 เส้นทางพระประแดงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและสาย 82 หรือ 4-15 ท่าน้ำพระประแดงบางลำพูโดยมีผู้บริหารกระทรวงคมนาคมและผู้บริหารบริษัทไทยสมายล์บัสจำกัดเข้าร่วมครับ รถเมล์ไฟฟ้านี้ครับยังผลิตตรงตามกฎกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกผู้พิการหรือทุพพลภาพและคนชราจะเห็นได้จากตรงบันไดทางขึ้นลงได้จัดทำพื้นที่ลาดเอียงเพิ่มความทันสมัยอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการที่นั่งรถวินแชร์ กลุ่มนักเรียนนักศึกษายังได้ร่วมทดลองนั่งรถเมล์ไฟฟ้าสาย 82 จากพระประแดงมุ่งสู่ท่าเรือสะพานพุทธปากคลองตลาดพร้อมๆกับท่านรัฐมนตรีครับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เลยถือโอกาสเล่าชีวิตวัยเด็กสมัยเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบให้เด็กนักเรียนรุ่นปัจจุบันฟังครับ
ในอดีตเห็นไหมที่เล่าให้ฟังอ่ะเข้ามาปี19อ่ะโอ้โหลำบากคุณสมโพธิทันหรือเปล่าไม่รู้
ทันครับ
เออรถเมล์ในเลิศ
ครับ
นะ
ทันครับ
เนี่ย ตัวโหนแบบเขย่งอ่ะ
ครับ ตอน
รู้สึกเข้ามานี่เริ่มที่50 ตังค์แล้วมาเป็นบาทนี่
ใช่ครับ
แต่แน่นเป็นปลากระป๋อง
ผมยังจำได้ฮะตรงพัฒนาการที่ยังเป็นเหมือนกับเหมือนป่ายังลูกรังอยู่เลยฮะแถวนั้น
แน่นนี่แบบ เป็นลูกรังเป็นลูกรังใช่ แถวพระราม 9แถวอะไรเป็นทุ่งนาหมดเลยเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ตึกหมดละ
ใช่ฮะใช่ ครับ
เมื่อวกเข้ามาสมัยปัจจุบันท่านบอกว่าสะดวกสบายขึ้นเยอะนั่งรถเมล์ไฟฟ้าแล้วไปลงเรือไฟฟ้าต่อไปยังท่าเรือท่าช้างเชื่อมโยงเครือข่ายระบบล้อรางเรือแบบไร้รอยต่อครับ เชื่อมโยงทุกการเดินทางอย่างไร้รอยต่อล้อรางเรือโดยเบื้องต้นสาย 17 จะบรรจุรถจำนวน 5 คันและสาย 82 จำนวน 15 คันจากนั้นจะทยอยเพิ่มจำนวนรถขึ้นเรื่อยๆครับ
ขยายไปเรื่อยๆซึ่งเรามีเป้าหมายนะครับว่าในปีนี้ นะครับ 2565 เนี่ย ทางบริษัทไทยสมายล์บัสเนี่ยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมเนี่ยจะเปิดบริการโดยการใช้รถไฟฟ้าให้ได้ไม่น้อยกว่า 1,250 คัน นะครับแล้วก็จะใช้เวลานะครับในการที่จะบรรจุรถเนี่ยเปลี่ยนรถเดิมๆรถเก่าๆเนี่ยนะครับที่ มีสภาพการใช้งานที่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับเป็นไปตามอายุเขานะครับก็ต้องเปลี่ยนออกไป ก็จะมีปริมาณรถที่จะต้องเข้ามาใช้บริการในเรื่องนี้ไม่น้อยกว่า 5,000 คันใน 3 ปีนะครับซึ่งก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการสร้างความสะดวกความสะอาดและความปลอดภัยความสบายให้กับพี่น้องประชาชน
รถเมล์ไฟฟ้าพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสะดวกสบายและปลอดภัยในการเดินทางด้วยระบบกล้องวงจรปิด CCTV
การใช้เทคโนโลยี ระบบ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการที่จะควบคุมความเร็วรถ ในการที่จะเฝ้าติดตามพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานนะครับขับรถแล้วก็มี พูดง่ายๆว่ามี Training Center ของบริษัทในการที่จะพัฒนาให้ ความสามารถของพนักงานขับรถเนี่ยและผู้ให้บริการบนรถเนี่ยสามารถที่จะมีการพัฒนาที่มีคุณภาพนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชื่นชมนะครับนอกจากนั้นสิ่งที่เป็นความปลอดภัยจริงๆในรถเนี่ยก็คือระบบเฝ้าระวัง การที่จะเกิดเหตุอาชญากรรมหรือความรุนแรงในรถ ทางบริษัทติดกล้อง CCTV ไว้บนรถเนี่ย6จุดด้วยกัน นั่นหมายถึงว่าทั้งรถนี่จะสามารถเห็น ทุกๆส่วนในรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คิดจะก่ออาชญากรรมเนี่ย คงลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าท่านทำเมื่อไหร่กล้องจะบันทึกภาพไว้
ใช้เทคโนโลยี AI เก็บข้อมูลการเดินทางปริมาณผู้โดยสารผ่าน e-ticket และ CCTV นำมาวิเคราะห์เพื่อกำหนดการจัดสรรเวลาเดินรถที่เหมาะสมพร้อมแอปพลิเคชัน TSB Go ที่เพิ่มความสะดวกในการเดินทาง
ตรงนี้แหละครับที่เรียนให้ฟังว่า e-ticket เนี่ย จะเป็นเรื่องที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการที่จะกำหนด จำนวนเที่ยววิ่งและก็เวลาในการที่ปล่อย เพราะว่า e-ticket เนี่ยจะเป็นข้อมูล Big Data นะครับมาบอกว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย มีผู้มารับบริการขนาดไหน วันนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงทดลองอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้มีเสียงของการที่ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนว่ารถเนี่ยอย่างสาย8เนี่ยว่า บริการไม่พอนะครับยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาวิเคราะห์โดย AI นะครับว่าจริงๆแล้ว ห้วงเวลาใดพี่น้องประชาชนต้องการแค่ไหน นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยผมเรียนนะครับว่าทางบริษัทกำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน ซึ่งจะสามารถ synchronize กับตั๋วอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย แล้วจะอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนที่โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยได้กดดูนะครับว่ารถเมล์ไฟฟ้าที่พี่น้องจะรอใช้บริการเนี่ย คันที่จะมาถึงเนี่ยสายที่จะมาถึงเนี่ยตามที่พี่น้องต้องการเนี่ยจะมาถึงเวลาเท่าไหร่ แล้วบนรถเนี่ยมีผู้นั่งอยู่แล้วเท่าไหร่มี seat ว่างอยู่เท่าไหร่ นะครับนั่นก็จะเป็นเรื่องที่สามารถที่พูดง่ายๆว่าไม่ต้องไปเบียดเสียดยัดเยียดแล้วทางบริษัทเขาก็จะดูนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยความต้องการเป็นยังไง ไม่พอเขาก็จะเพิ่มรถขึ้นมานะครับ
เมื่อถามถึงหลังจากเปิดให้บริการรถเมล์ไฟฟ้าสาย 8 เส้นทางแฮปปี้แลนด์ท่าเรือสะพานพุทธเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่ามีรถให้บริการ 153 คัน จากการทดลอง 1 เดือนเศษ ผลตอบรับดีมาก เฉลี่ยผู้โดยสารวันละกว่า 7,000 คนครับกำหนดราคาค่าโดยสารตามระยะทางไว้ที่ 15 บาท 20 บาท และ 25 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 10 บาทตลอดสายจนถึงสิ้นปี 2565 และยังจัดทำตั๋วพิเศษสำหรับประชาชนทั่วไปที่เคยจ่ายค่าเดินทางค่าโดยสารมากกว่า 40 บาทต่อวัน จะไม่มีการเก็บค่าโดยสารเพิ่มครับ เรียกว่าฟิกค่าโดยสารแค่ 40 บาทต่อวัน ขึ้นรถเมล์ไฟฟ้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีกครับ นางสาวกุลพรพัฒน์ วงมาจารภิญญา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายบัสจำกัด ซึ่งใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสมชื่อไทยยิ้มไทยสมายบอกว่าเพื่อเชื่อมโยงระบบล้อรางเรือแบบไร้รอยต่อและรองรับการเดินทางทุกรูปแบบใหม่ ไทยสมายบัสได้เตรียมเรือไฟฟ้าแล่นลอยลำอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมให้บริการกับพี่น้องประชาชนครับ
วันนี้ที่เรานั่งมานะคะก็จะเป็นเรือไฟฟ้า 100% ใช้พลังงาน 100% ในการขับเคลื่อน ตอนนี้เรามี 22 ลำนะคะจากท่าน้ำนนท์เนี่ยมาถึงสะพานสาทรนะคะและอนาคตเนี่ยเรากำลังที่จะต่อเรือเพิ่มออกมาอีก 20 คัน 20 ลำนะคะก็จะมีประมาณ 45 ลำนะคะในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยค่ะ
เพื่อความสะดวกสบายและประโยชน์สูงสุดในการเดินทางของพี่น้องประชาชนไม่นานนะครับ จะขยายแยกย่อยไปตามลำคลองต่างๆของกรุงเทพมหานครนะครับ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน